คุณสายันเนี่ยตามเคสที่บอกมานะครับ คือ ปวดหัวมา สี่ห้า ปีแล้วไม่ทราบสาเหตุ ไม่ทราบไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ไปหาหมอนะครับไปปรึกษาหมอแล้วหมอหาสาเหตุไม่ได้ หลังจากนั้นเขาก็คนเราก็ต้องคิดพิจารณาว่าเอ๊ะที่ฉันเป็นแบบนี้เพราะอะไรเขาคิดว่าตั้งแต่ย้ายบ้านใหม่มา สี่ห้า ปีเนี่ยเป็นแบบนี้ แถม คนที่อยู่เพื่อนบ้านเนี่ยเห็นผู้หญิงอยู่ในบ้านเราไปหา เขาบอกว่าเห็นเป็นเหมือนเจ้าที่เจ้าทางบ้านเรา จริงไม่จริงอ่ะคุณสายันเล่าที่ผมพูดมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ พอดี วันนั้นมี บ้านผมเป็นเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ พอดีมันเป็นอพาร์ตเมนต์ไอ้ ชนแบบหันหน้าเข้าหากันเนาะอพาร์ตเมนต์แล้วทีนี้บ้านข้างๆเขามาเช่า แล้วเขาก็มาอยู่ ได้สัก
อพาร์ตเมนต์นี่คืออยู่บนตึก
เป็นอพาร์ตเมนต์ไอ้สองสองชั้น เป็นทาวน์เฮาส์ครับพูดผิด
อ๋อเนี่ยผมก็งง
อ๋อทาวน์เฮาส์แหม
ทาวน์ทาวน์เฮาส์
เขาเรียกว่าทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
จาก
อ่า
ทาวน์โฮมพูดผิด
ตึกสูงใหญ่เหลือนิดเดียวละ
ครับ
งง
แล้วทีนี้แกประมาณสี่ห้าโมงแกก็เห็นยายคนหนึ่งมากวาดบ้านแล้วก็เดินออกมาข้างนอกแกแกทัก
โอเค
แกก็ยิ้มแล้วก็เดินเข้าบ้านไป
อ่า
แล้วตอนเย็นแกก็ถามถามแฟนผมเลยบอกว่าเอ๊ะคุณยายไปไหนแล้ว คุณยายมาอยู่เหรอเนี่ย ก็บอกไม่มีนะอันนี้แกก็ เรียกว่าแฟนผมตอบว่ากลัวๆแกกลัวเหมือนกันหรือว่ายายหรือว่ายายคนไหนกันเนี่ยแต่จริงไม่มี
อ๋อ
ครับ บางทีก็ เดินเดินผ่านกระจกข้างหลังเวลาแฟน เข้าห้องน้ำครับ
ส่องกระจกอยู่เข้าห้องน้ำแล้ววูบข้างหลัง
ครับ อันนั้นเป็นผู้ชายอยู่ข้างในบ้าน
ฮะ
ครับ
สเก็ตเลื่อนเหมือนหนังผีเลยนะพี่
ครับอันนี้สองวันที่แล้วคือแกนอนอยู่ชั้นล่างผมอยู่ข้างบน แก สลึมสลือหลับไปมันก็
แกคือเมียพี่ใช่ไหม
มี เมียเมียผมครับ
โอเค
โอ้ตกใจว่าคุณยาย
ก็เดินเดินข้ามหัวไป ผมก็เลยต้องมาเพราะเป็นเป็นอะไรที่ผมอยากอยากรู้มาก
นี่เข้าเคสซื้อบ้านแถมผีเลยที่เรา
ข้างๆบ้านเป็นเป็นน้ำฮะ เป็นน้ำวันห้าสิบไร่
โอเคพอแค่นี้พี่
ครับ
ทีนี้ พี่เขาบอกว่าเขาสวดมนต์เนี่ยโอ้โหยิ่งสวดมนต์แรงๆสักเคเนี่ยเขาจะวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะปวดทั้งตัวเลย
ครับ
เรนนี่อธิบายได้ไหมครับเคสของพี่สายัน
พี่สายันเป็นคนจังหวัดไหนคะ
คนจังหวัดเอ่อปกติเกิดร้อยเอ็ดครับไปอยู่กาฬสินธุ์
โอ้บอก
ครับอยู่กาฬสินธุ์
ค่ะ คืออย่างนี้
ทำไมถึงถามจังหวัดอ่ะ
เปล่าค่ะหนูเห็นคุณยายอยู่ข้างๆพี่สายันค่ะ
เอาสาธุคุณยาย
ยายลักษณะแบบไหนครับ
เป็นแบบไหนครับ
เป็นยายแก่ๆค่ะตัดผมทรงกระพุ่มสั้นๆเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ สั้นๆเลยนะคะประมาณเนี้ย
ขาวด
แล้วก็ไม่ขาวค่ะ หน้าคล้ายพี่สายันเลยค่ะแล้วก็ใส่ผ้าถุงธรรมดามาเลยค่ะพี่แต่งตัว
ำถามถามแกได้ไหมว่า
ชาวบ้านบ้านๆเลยค่ะ
ที่เขาเห็นกันนี่ใช่แกไหม
เขาบอกเป็นแม่เฒ่าเพื่อพี่นั่นแหละ
อ๋อไม่เฒ่าโอ้สาธุ
เออแม่เฒ่าตามมาจากบ้านนะคะ
ปาดคนรู้มาก
เพิ่นบอกว่าโอ้ย
ครับ
ป๊าด
ดีใจแล้วเด้อว่าลูกหลานในบ้านอยู่เขาว่าเนี่ยมีเฮียนอยู่แล้วว่ามีเฮียนอยู่แล้วเออ
โอ้สาธุ โอ้
คือคืออะไรนะ
มีเฮือนอยู่แล้วก็คือมีบ้านอยู่แล้วเฮือน
มีเฮียนอยู่แล้ว
อ๋อนึกว่าไม่
เฮือน
เออ
เฮี้ยนอยู่แล้วตกใจ
เฮือน มีเฮือนอยู่แล้วมี
ไม่
อ๋อ
เฮือน
อ๋อมีเฮือนไม่นึกว่าไม่
ยายเพิ่นบอกว่า
คนนนทบุรีไม่เข้าใจหรอก
ไม่ <laughs> นึกว่าไม่เฮี้ยนอยู่แล้วอ๋อ
คือ
มีเฮือนอ๋อ
แม่แม่ยายก็อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมอยู่
อยู่น้ำพี่นั่นแหละเพิ่นบอกเอ้ยลูกหลานกูมีเฮียนอยู่แล้วแบบว่าแต่ก่อน
อยู่นี่เลย
อ๋อ
จน
ครับโอ้
อ๋อ
มันเป็นคนบ่ปากผู้ใดดอกว่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ยายเขาเมาส์แบบเนี้ย
และที่ปวดหัวสี่ห้าปีนี่คืออะไรครับ
ครับ
มันคือเด็กเด็กนั่งบนคอพี่เขาแล้วกดหัวอยู่นี่นี่นี่
กดหัวยังไง
กดหัวที่คอพี่เขาเออกดหัวที่คอไม่ใช่
ครับ
กดหัวที่คออันนี้คือปกติของเรนนี่นะให้เข้าใจคุณผู้ชมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆให้เข้าใจนี่คือปกติของเรนนี่กดหัวที่คอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหม
อ่ะนี่คือกดหัวที่คอเรนนี่
กดหัวที่คอ
ต่อ อ่ะกดหัวที่คอต่อเรนนี่ พี่เข้าใจเรนนี่
พอดี ครับพอดี
ต่อครับ
พอดีถ้าถ้าอาจารย์นี่บอกว่ามีมีเด็กใช่ไหมพอดีผมไปไปซื้ออะไรอยู่ที่ร้านหนึ่งมีเด็กประมาณสักสามสี่ขวบ เขา เขาทักเขาไปคุยกับแม่เขานะ แม่แม่เห็นมีผู้มีมีคนขี่คอพี่เขาอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
ผมก็ขนลุก เอ๊ะมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยมองใช่บาง
แม่นแล้วพี่
เขาเขาคือใครครับอาจารย์นี่
อ่ะแค่นี้พี่โชคดีแค่นี้โชคดีพี่
เราส่งเราเราส่งพี่แค่นี้แหละเออใช่ใช่พี่ตามนั้นแหละ
เจ๊นายรู้แล้วใช่ไหมว่า รู้แล้วใช่ไหมว่ามี มีคนกดอยู่สบายใจพี่โอเค
ยังยังไม่สบายใจครับ ต้องถามอาจารย์ก่อนครับ
พี่ไปทำบุญเก้าวัดขอขมากรรมต่อพระประธานที่มีอายุร้อยกว่าปี
ครับ
มายังไงอ่ะเด็ก
นะคะเก้าวัด
อย่าไปดูเยอะ
ครับ
เรื่องวิบากกรรมการแท้งการทำแท้งอะไรเงี้ยพี่ไปทำซะ
อ้าวก็ไม่รู้ไม่รู้
ครับปกติผมไม่ทำไม่ทำแท้งแต่มัน
คือพี่ไม่ได้ทำหรอกแต่คุณแม่พี่เขาเคยแท้งออกไป
อ๋อครับ
เป็นพี่ซ้ายพี่นะไปถามแม่ตัว
ไปแล้วไปกดทำไม
อ่ะพี่อ๋อใช่ไหมพี่อ๋อใช่ไหม
อ๋อเอาแล้วแล้วทำไมเขาไปทำให้ลำบากอ่ะ
อ๋อครับ
เพิ่นอ๋อแล้วเพิ่นอ๋อแล้วเพิ่นอ๋อแล้ว
มีไหม
อืม ครับเป็นเบาๆครับ
ก็เป็นก็เป็นพี่ชายแล้วทำไมพี่ชายไป
เออแล้วไปกดทำไมอ่ะ
เป็นพี่ชาย
ทำไมไม่
เอ้า
ทำไมไปเขาทำลำบากอ่ะ
ก็ตัวพี่เขาเนี่ยเป็นคนดีมากแล้วประเด็นคือ เขาเนี่ยเวลาทำอะไรเขาลืมบ้านตัวเองอะเหมือนแบบ
ไม่ได้กลับบ้าน
ลืมบ้านเกิดตัวเอง
ยังไงลืมมันเกิดอย่างอันนี้
เขาจะให้กลับไปดูแลแม่ดูแลพ่อดูแลที่บ้านด้วยแล้วก็กลับไปทำบุญให้แม่เถาเพิ่นน้ำประมาณเนี่ยเพิ่นคิดฮอดอยากให้กลับบ้านประมาณเนี่ยแหละ
โอเคแสดงว่าพี่ชายที่เคยแท้งอยู่แล้วมากดเนี่ยเพื่อเตือนสติ
ใช่ให้เตือนสติว่าที่มีทุกวันนี้ไม่ได้มีเพราะตัวเองอย่าเหลิง
ครับ
ให้มีเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระเหมือนแบบมีได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากได้บ้านก็ให้บ้านแล้วไง
ครับ ครับ
อยากได้เงินก็ให้เงินแล้วไงแล้วทำไมไม่กลับบ้านทำไมไม่ทำบุญให้เขาเขาพูดแค่นี้เอง
อืม
จริงไหมครับพี่พี่ไม่ค่อยได้กลับบ้านจริงไหมครับ
คือ ก็ถ้าเกิดช่วงหนึ่งมันงานยุ่งไม่ค่อยได้กลับจริงครับแต่นานๆกลับทีเดือนละสองครั้งอะไรเงี้ย
อุ้ยก็
ไม่ค่อยได้
เฮ้ยก็เยอะนะ
กลับบ่อยนะเดือนละสองครั้ง
เดือน
ไม่
ก็
ละครั้ง
ดิคืออย่างนี้ความหมายพี่เขาเคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเขารวยระดับหนึ่งเขาจะเอาพ่อแม่มาอยู่ด้วยกันเขาจะให้ทุกคนไม่ลำบากเขาจะดูแลอย่างดีแต่ประเด็นคือแม่เขามาไม่ได้แล้วเหตุผลก็คือเหมือนแบบญาติพี่น้องของเขา
ครับ ครับ
เนี่ยที่แบบเหมือนบรรพบุรุษก็ยังรอบุญกุศลจากพี่เขาอยู่ไง
ครับ คือพอดีพอดีเมื่อกี้ช่วงประมาณสักสองเดือนที่แล้วพอดีพ่อผมเป็นสมองสมองเลือดเลือดเอ่อเนื้อสมองไอ้
แต่
แตกนะครับแล้วมาอยู่กับผมอยู่หกเดือน แล้วทีนี้พอเดินได้ก็ไปอยู่กับพี่สาวตอนนี้พ่อพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยอยู่ ตอนนี้กลับไปอยู่กับพี่สาว พ่อ พ่อพ่อเดินเริ่มเดินได้แล้วเพราะตอนตอนที่ไปโรงพยาบาลไปอะไรเนี่ย เหมือนกับมีปอบตามมาที่ที่ถึงโรงพยาบาล
ปอบ
ปอบครับตามมาถึงบ้านผมเลยครับ ผมก็เลย
เดี๋ยวเอาเคลียร์เอาเคลียร์ว่าพี่เขาปวดหัวเพราะว่าพี่ชายเขามาเตือนแล้ว ที่บอกว่าให้เขากลับไป
นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่หนูจะเล่าคือเรื่องผีปอบบ้านเขา
ยังไงครับ
เพราะว่ายายเขาถูกผีปอบกิน แล้วบ้านเขาอ่ะมีเหมือนลักษณะเหมือนปอบผีฟ้าผีปอบอยู่ที่บ้านมีอยู่ในหมู่บ้านเขาอยู่แล้วอ่ะ
คือยาย
พี่แป๊บนึงรถไฟมาพี่แป๊บนึงพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ผมก็รู้ครับ
รถไฟมาพี่ใจเย็น
ครับ ก็รู้ คือ
พี่ตอนนี้คือขนลุก
ก็รู้
เพราะอะไรครับ
แต่ก่อนผมอยู่กับแม่แม่ยายแม่ยายคือไม่เท่าคือ
แม่เฒ่า
แม่แม่ของแฟน
แม่ใหญ่ แม่ยาย
แม่แม่แม่ของแฟน
แม่ยาย
แม่ของแฟนแม่ยายถูกแล้ว
แม่ของแฟน
แม่ยาย
แม่ยายอ่ะ
แล้วก็ตอนที่อยู่ประมาณสักประมาณสักปีสี่สี่สองสี่สามนี่แหละ มันมีปอบเขาจะเรียกว่ายายนั้นเป็นปอบ
เขาลือว่าคุณยายเป็นปอบ
คือเยอะยายยายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนแม่แม่ยายนะไปวัดด้วยกัน บางทีแกมาเนี่ย ตอนมาบ้านมาจัดงานอะไรเนี่ยเนื้อวัวอะไรจะไม่มีเลือด ถ้าพูดถึงแกจะได้ยิน พูดถึงชื่อแกมันได้ผมก็บอกผมก็รู้ตรงนู้นว่าถ้าพูดถึงคือปอบเขาได้ยินเราทันที เขาก็กินแม่ยายผมคือแม่ยายผมจะเป็นเหมือนเป็นมะเร็งรักษาหมดเกือบเยอะนะเกือบ
อ่าไม่เป็นไรอ่ะเป็นมะเร็ง
เกือบล้านเยอะครับเป็นมะเร็งคือ
ยังอยู่ไหมครับ
ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแม่ยายผมแกทำงานตลอดแล้วทีนี้มันกากเป็นเลือด ประมาณสองสามเดือนแกก็ตาย
โอ้
เสียใจด้วยนะครับ
ครับ แม่ยาย
ทำยังไงในนี้เคสที่พี่เขาปวดหัวเนี่ยเอาเรื่องแรกก่อน
ที่มาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไปขอขมากรรมแล้วจบแล้วก็นมมนมากินมาอาบมาลดที่บ้านแล้วก็ตุกปลูกต้นใบหนาดเอาไว้พี่
ทุกใบหนานครับ
มันจะมีว่านว่านกันปอบอะค่ะ
โอ้ใบหนาดเนาะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ยรู้จักดี
เออ
ถาม
ครับ
มีมีติดมาไหมว่ากัน
ได้เลย
ครับใบหนาดรู้จัก
ปอบอ่ะ
มันมีว่านกันปอบ
แล้วครับ
เอามาเบิ่งหน่อยดิ
ครับ
เอาไปใส่
ครับ
ดีเลย
แล้ว
เรียบร้อยเนาะ
ครับอีกเรื่องนึงครับ ที่ข้างๆทางร้านผมจะจะจะซื้อแต่เขาไม่ยอมตกลงขายสักทีครับ
ไหว้เจ้าที่นะคะจุดธูปสิบหกดอกบอกว่าลูกหลานเนี่ยอยากได้ที่ตรงนี้มากเพื่อมาทำมาหากินไม่ต้องกังวลโหอยากได้บ้านพี่ก็ได้บ้านอยากได้เงินพี่ก็ได้เงินพี่เรื่องแค่นี้เรื่องเล็ก
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ครับ
ๆเอาไปปลูกนะ
ย่านกัน นี่คืออะไรว่านกันปอบ
สาธุอาจารย์เรนนี่
ว่ากันผีปอบค่ะ
อันนี้ เป็นบ้านกับพี่ปอบใช่ไหม
แมน
ว่านเอาไปปลูกนะพี่นะ
ครับ
อ่ะพี่เจมอบให้เลยพี่
ถามเพื่อนเราเซ็ตยังไงอะ
เอาคุณคุณ
สาธุสาวขอบคุณครับ
ใครใครเจ้าของใครใครเจ้าของมอบให้หน่อยดิเออให้เจ้าของมอบให้
คุณแก่นบังหัวคุณ สาธุมอบให้เลยนะอ่ะเรียบร้อยครับต่อไปครับคุณสายัน
มอบให้เนาะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากอาจารย์
ขอบคุณนะครับ